สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคน กลุ่มนี้เป็นนักเรียนนักศึกษาที่จะต้องเข้ารับการฝึกงานในสถานประกอบการ และการฝึกงานในสถานประกอบการนั้น สิ่งแรกที่นักเรียนนักศึกษาจะได้รับก็คือในเรื่องของการประถมนิเทศ การประถมนิเทศครั้งนี้ ถือว่าเป็นการประถมนิเทศในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบของ New Normal ในรูปแบบของออนไลน์ ดังนั้นครูก็อยากให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนได้เข้ามาชมได้เข้ามาฟัง ก็จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ครูชื่อสรากรบุญประถมทำหน้าที่ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี ซึ่งครูมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะ สื่อสารกับนักเรียนนักศึกษาทุกคน ก่อนที่จะทำการออกไปฝึกงานในสถานประกอบการ ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ คน ในการออกฝึกงานของนักเรียนนักศึกษาในครั้งนี้ ถือว่าเป็นไปตามโครงสร้างหลักสูตร ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ซึ่งกำหนดให้นักเรียนนักศึกษาจะต้องมีเวลาในการฝึกงาน ไม่น้อยกว่า สามร้อยยี่สิบ ชั่วโมง แต่การฝึกงานในครั้งนี้มีความพิเศษกว่าการฝึกงานปกติโดยทั่วไป ทั้งนี้เนื่องจากมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ซึ่งนับว่าเป็นอุปสรรคต่อการฝึกงานของนักเรียนนักศึกษาและสถานประกอบการเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นนะครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคนที่จะออกไปฝึกงานในสถานประกอบการ ในระหว่างของการฝึกงานในสถานประกอบการ นักเรียนนักศึกษาจะต้องมีความระมัดระวัง รักษาสุขภาพของตนเองให้มาก โดยเฉพาะในการปฏิบัติตนตามมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ จะต้องไม่ลืมเลยทีเดียว ในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา จะเป็นหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยก็ได้ขอให้นักเรียนได้สวมอยู่ตลอดเวลา ประการที่สอง ล้างมือนะครับ นักเรียนนักศึกษาจะต้องล้างมือตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นด้วยสบู่เหลวหรือเจลแอลกอฮอล์นะครับ นอกจากนั้น การรักษาระยะห่าง ห หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง สอง เมตร เป็นสิ่งที่นักเรียนนักศึกษาควรจะต้องทำเป็นอย่างยิ่ง และที่สำคัญเลยทีเดียว นักเรียนจะต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ในชุมชนที่หนาแน่น แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิของตนเอง อยู่ด้วย และที่สำคัญนะครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของสถานประกอบการนั้นๆนะครับ ในส่วนของครูในนามของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี และบุคลากรคุณครูทุกท่านมีความห่วงใยนักเรียนนักศึกษาทุกคนที่จะต้องไปออกฝึกงานในสถานประกอบการในพื้นที่ต่างๆ ดังนั้นครูขอให้นักเรียนนักศึกษาทำหน้าที่ของตนเองอย่างตั้งใจ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก และก็อย่าลืมนะครับ การดูแลป้องกันรักษาสุขภาพของตนเอง ป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเชื้อไวรัส ตลอดจนอุบัติเหตุต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน จะต้องดูแลตนเอง ในส่วนของวิทยาลัยก็จะมีครูนิเทศ ครูนิเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นครูครูที่ปรึกษาของนักเรียนนักศึกษา ซึ่งจะคอยดูแลนักเรียนนักศึกษาอยู่ตลอดเวลา โดยมีการสื่อสารโดยผ่านช่องทางสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ไลน์ ในส่วนของ Facebook หรือสื่อโซเชียลต่างๆ ดังนั้นครูก็อยากให้ นักเรียนนักศึกษาทุกคนประสานงานกับคุณครูนิเทศ หรือคุณครูที่ปรึกษาของนักเรียนนักศึกษาตลอดเวลา เพราะคุณครูนิเทศหรือคุณครูที่ปรึกษาเปรียบเสมือนคุณพ่อหรือคุณแม่ของนักเรียนนะครับ ในระหว่างที่นักเรียนนักศึกษาฝึกงานในสถานประกอบการ และในระหว่างที่นักเรียนนักศึกษาฝึกงานในสถานประกอบการนั้น ขอให้นักเรียนนะครับพึงระลึกเสมอว่าเรามาฝึกงาน เราจะต้องทำงานด้วยความเต็มที่เต็มใจและเต็มกำลังของตนเอง ท้ายสุดครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในการฝึกงานครั้งนี้ สวัสดีครับ